โอ้ยว่างๆมาเดินเล่นบนดาดฟ้าดีกว่า ว่าแต่ว่านะส้มตำร้านยายจุ๋มลูกชื่อแจ๋วแม่ชื่อแอลอยู่ปากซอยนี่มันทำร้ายเราจริงๆกินพริกไปไม่กี่เม็ดขี้พุ่งเลย เอาว่าแต่แสงสีแดงนั่นมันคืออะไรนะคงจะเป็นภารกิจสินะก็ได้ก็ได้ฉันจะลงไปทำแล้วกันอะชิบหายประตูปิดจะลงไปยังไงล่ะทีนี้หรือว่าเราจะต้องกระโดดลงไป ดูความสูงสิความสูงระดับนี้เราจะตายหรือเปล่านะไม่สิเราเป็นฮีโร่ถ้าสมมุติเราโดดลงไปจริงๆ มันจะเป็นยังไงกันนะ เอาละ ไป
พบศพชายผู้หนึ่งเสียชีวิตสภาพศพมีขี้ติดอยู่ที่ตูด
ไม่ไม่ไม่ฉันว่าแผนนี้ไม่ work ถ้าโดดลงไปจริงๆมีหวังตายแน่ๆทำยังไงดีล่ะคิดสิคิดฮีโร่ โอ้ของฉันอย่าเพิ่งมาออกตอนนี้ฉันกำลังตัดสินใจอยู่อย่าเพิ่งมาออกฉันขอร้องอย่าโอ้ย เราบินได้เราบินได้เพราะขี้เท่านั้น <coughs> พ่อหนุ่มจ๋าเดี๋ยวเจ๊ไปถูรักแร้ให้นะจ๊ะ อุ๊ยสบู่ตก